สวัสดีครับ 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 สวัสดีช่วงเช้าวันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่น้องครับ ตื่นมารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ เช้านี้อยู่ที่เก่าที่เดิมนะฮะ กับกาแฟหนึ่งแก้วร้อนๆนะครับ ขออนุญาตรายงานตัววันที่ สิบสี่ นะครับพี่น้องครับ อ่ะ พระย่อยเริ่มจะไม่เหลือแล้วนะฮะ ชุดแรกชุดที่สองชุดที่สามผ่านไปไม่ค่อยจะเหลือแล้ว เหลือน้อยแล้วครับ เหลือน้อยแล้ว อยากดูรายการไหนโทรมาหาผมทักมาหาผม ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม แอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะฮะ แอปบ้านเขียวจัดการจะได้รู้ดูรูปภาพเพื่อประกอบการตัดสินใจนะฮะ ประกันแท้ทุกรายการที่ออกจากมือทีมงานของเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพระหลักพระย่อย เรายินดีแบ่งปันทุกรายการฮะ จัดให้อีกหนึ่งรายการนะฮะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ พี่น้องครับ นี่นะฮะ เป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับ พี่น้องครับ จัดให้อีกหนึ่งรายการอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะ รุ่นพันพันล้านนะฮะ โอ้โห พี่รายการนี้บอกเลยว่าเป็นเนื้อหลักๆก็แล้วกันจัดให้อีกหนึ่งรายการสวยๆนะฮะ รายการนี้เดิมทีผมว่าจะไม่ลง รุ่นนี้ผมยังไม่ได้ลงคลิปให้สักคลิปเลยนะฮะ มีนวะพรายเงินนะฮะ แล้วก็นวะธรรมดา ก็ยังไม่ได้ลงให้นะฮะ หน้ากากทองคำก็ยังไม่เคยได้ลงให้ เดี๋ยววันนี้จะมาลงเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงไปก่อนนะฮะ แล้วก็ชนวนโบเก่าโบราณก็ยังไม่ได้ลงให้ดูนะฮะ รายการนี้เป็นรายการเก็บของผมเองนะฮะ เปิดกลุออกมา เออ ตั้งใจจะเก็บยาวๆเลยนะรุ่นนี้นะ บอกเลยว่าสวยจริงนะฮะ รายการนี้ อะจืบนี่นะฮะ โอ้โห พี่รายการนี้ผมไปเลี่ยมมาให้เรียบร้อยนะฮะ เลี่ยมออกมาไว้นะฮะ แต่รายการนี้มีตำหนิตรงจมูกนะฮะ ตำหนิมากน้อยแค่ไหน ไปรับชมกันนะฮะ มีขีดนิดนึงนะฮะ รายการนี้บอกเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงจมูกซ้ายของหลวงปู่นะครับ มีขีดนิดเดียวนะฮะ มองคนเผินก็คือไม่เห็นเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่นะฮะ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ คมๆนะฮะ เป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะ นั่งห่มคลุมนะฮะ โอ้โห เล็บติดชัดเจนนะฮะ โอ้โห แสงไม่ได้พี่น้องครับ รับประกันแท้ทุกรายการนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ พี่น้องครับ จัดให้จัดสร้างเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะฮะ เงินบริสุทธิ์และเลขโค้ดรันนัมเบอร์ หกห้าสาม เลขสามหลักครับพี่น้องครับ หลักร้อยเออเลขโค้ดยังหลักร้อยเลยนะฮะ เนื้อเงินบริสุทธิ์จัดให้รุ่นพันพันล้านหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะ นี่นะครับ พันพันล้านไม่มีอะไร จะอธิบายดูเอาเองดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจก็แล้วกัน บอกเลยว่าสวยจริงนะฮะรายการนี้มีขีดนิดนึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สังเกตไม่เห็นนะฮะท่านใดอยากจะเก็บรายการนี้เอ้ยรายการนี้พี่ชายเขาปิดไปแล้วโอ้โห ลืมไปนะฮะ พี่ชายที่อยู่ที่ดอนเมืองนะฮะขอบคุณพระคุณมากนะฮะ รายการนี้เป็นพันพันล้านขออนุญาต ลงคลิปก็แล้วกันนะครับพี่ชายครับไม่เป็นไรไม่มีอะไรเสียหายเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่เท่านั้นเองนะฮะนี่คือรุ่นพันพันล้านนะฮะเนื้อเงินบริสุทธิ์สร้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะฮะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะวัดโพธิ์ศรีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะเหรียญหลวงปู่ต้องบอกเลยว่า หลายรายการนะฮะหลายรุ่นมีประสบการณ์นะฮะ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความศรัทธานะฮะอยู่ที่ใจเราเหมือนกันนะพี่น้องนะ ห้อยพระขึ้นพระ ต้องอยู่ที่ใจศรัทธาด้วยถึงจะเกิดผลนะฮะเออเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาพูดกันตรงๆไม่ต้องโลกสวยให้มากนะฮะ นี่คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอยู่ที่ความศรัทธาเราเท่านั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรายการ ย่อยรายการหลักนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหลัก หรือเนื้อล่าง บอกเลยว่าผมนี่แหละครับคนหนึ่งเนื้อล่างคือทางของเราฮันแน่ฮันแน่ นี่คือเงินบริสุทธิ์เรียมให้เรียบร้อย แต่ พี่ชายปิดไปแล้วขออนุญาตลงคลิปให้รับชมสวยสดงดงามอลามแท้แลตะลึงวัยรุ่น อ่า จัดให้จัดให้เดี๋ยวจะลง คลิปวันวันละเนื้อก็แล้วกันนะฮะลงให้วันละเนื้อก็แล้วกันเป็นรายการเก็บของผมเองรายการนี้ตั้งใจจะไม่ปล่อยแต่ว่าพี่ชายขอมา ผมจัดให้ไปแล้ว นี่เสร็จมีเจ้าของเลยนะมีเจ้าของเลยนะรายการนี้เอ้ย จัดให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะฮะนี่คือกล่องกำมะหยี่นะฮะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์รายการที่ห้านะฮะจัดสร้างหนึ่งสี่เก้าเก้านะฮะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้านะฮะรุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินนะฮะรายการนี้บอกเลยว่าอีกหนึ่งรายการน่าเก็บน่าสะสมนะฮะงานดีพิธีใหญ่และก็ สวยสดงดงามนะฮะรายการนี้ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม อยากรับชมรายการไหน ทักมาโทรมาพูดคุยกันนะฮะหาได้เดี๋ยวจัดให้ ถ้ามี เดี๋ยวจัดให้พาราตรงกัน พูดคุยง่ายๆนะฮะกับผมผมเป็นคนจริงใจที่สุดแล้ว เออพูดไม่เพราะแต่จริงใจนะพี่น้องนะเออฮิยังไง จริงใจ จริงใจไม่ไก่กานะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆอยากเก็บรายการไหนโทรมาอย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะฮะศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามสำหรับวันนี้วันที่สิบสี่เดือนสิบสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้อง กล่าวคำว่าไปกันเด้อไปกันเด้อไปกันเด้อรับชมคลิปหน้าครับกดติดตามไว้ด้วยสวัสดีครับ